การโต้กลับของลูกค้าและความเงียบของราชินี ชายหาดหัวหินยามเย็น กะทิ ป้าสมร นายพงษ์และทนายความ ยืนประจันหน้ากันอย่างตึงเครียด จุดแตกหักบนหาดทราย กะทิยืนกอดอกมองป้าสมรที่กำลังตะลึงกับสมุดบัญชีลับที่ถูกโยนลงบนโต๊ะ นายพงษ์ครู่ค้า และทนายความเดินเข้ามาประชิดตัวด้วยสีหน้าโกรธแค้น นายพงษ์ คุณสมร ผมไม่สนใจเรื่องปลัดขิก หรืออาคมอุ้มแตงบ้าๆของพวกคุณแล้ว ภรรยาผมไม่ได้ท้องโตขึ้นตามที่คุณหลอกไว้ นี่คือหลักฐานการโกง ผมต้องการเงินค่าทำพิธีทั้งหมดคืน ถ้าไม่ได้ ผมจะฟ้องพวกคุณเรื่องหลอกลวงประชาชน ทนายความ ยื่นเอกสารให้ป้าสมร ตามกฎหมาย การทำพิธีกรรมที่ไม่ได้ผล และเรียกร้องค่าบริการสูง ถือเป็นการหลอกลวงผู้บริโภค ทางเราต้องการเงินค่าทำพิธีทั้งหมด พร้อมค่าเสียเวลาและค่าเดินทาง รวมเป็นเงินกว่า สองแสน บาท ป้าสมรนั่งลงอย่างช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด ไม่ใช่เพราะกลัวกฎหมาย แต่เพราะถูกลูกสาวตัวเองหักหลัง คำประกาศของเมียหลวง ป้าสมรมองกะทิด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด กะทิ แกทำกับแม่ได้ยังไง แกเลือกที่จะทำลายอาณาจักรบุญของแม่ เพื่อผู้ชายคนเดียวเหรอ กะทิเสียงเยือนเย็น แม่คะ หนูไม่ได้ทำลายอาณาจักรบุญ หนูทำลายอาณาจักรโกหกของแม่ต่างหาก พี่พีทรักหนูจริง แต่แม่ใช้เล่ห์กลบังคับให้พี่พีททำสิ่งที่ผิดมาตลอด หนูต้องการให้แม่สารภาพความจริงกับลูกค้า แล้วคืนเงินทั้งหมดไป นายพงษ์ถูกต้อง สารภาพมาซะ ว่าอาคมอุ้มแตงเป็นเรื่องโกหก ป้าสมรเงียบ เธอไม่ยอมสารภาพ แต่ก็ไม่ยอมคืนเงิน เพราะเงินทั้งหมดถูกใช้ไปกับการพักร้อน และการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยแล้ว พีทผู้หายตัวไป ป้าสมรตัดสินใจใช้ไม้ตายสุดท้าย เธอทำเป็นอ่อนแอ และร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสาร ป้าสมรร้องไห้โฮ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น คนที่ทำพิธีทั้งหมดคืออาจารย์พีทลูกเขยของฉัน เขาเป็นคนมีอาคมจริงๆ เขาเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด เขาหนีไปแล้ว ฉันก็เป็นเหยื่อของการหลอกลวงเหมือนพวกคุณนั่นแหละ ป้าสมรโยนความผิดทั้งหมดไปให้พีททันที นายพงษ์หันไปมองรอบๆ อะไรนะ ไอ้ลูกเขยผู้มีอาคมหนีไปแล้วเหรอ กะทิโกรธจัดเมื่อเห็นแม่โยนความผิดให้สามี แม่โกหก พี่พีทไม่เคยหนี แม่เป็นคนบงการทั้งหมด ทนายความไม่ว่าใครจะเป็นคนทำ เราจะตามหาอาจารย์พีทให้เจอ และคุณสมร คุณต้องนำเงินมาคืนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มิฉะนั้นเราจะดำเนินคดีทั้งอาญาและแพ่ง โทรศัพท์สายด่วนและการปรากฏตัวของมือที่สาม ทันใดนั้น โทรศัพท์ของป้าสมรที่เธอเคยปิดไว้ก็ดังขึ้น เป็นข้อความเสียงจากพีทที่กำลังแอบฟังสถานการณ์อยู่ เสียงพีทในโทรศัพท์ แม่ครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ผมอยู่แถวนี้ แม่บอกลูกค้าว่าอาจารย์ดำ คู่แข่งของเราเป็นคนทำพิธีนี้ด้วยความริษยา และกำลังจะมาทำลายพิธีทั้งหมด แม่ต้องใช้อาคมสุดท้าย เพื่อเรียกผมกลับมาไถ่ถอนความผิด ป้าสมรเปิดลำโพงโทรศัพท์เสียงดัง เพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงของอาจารย์พีทที่เหมือนกำลังต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายอยู่ ป้าสมรทำเสียงน่าเชื่อถือ ได้ยินไหมครับคุณพงษ์ลูกเขยฉันกำลังต่อสู้กับมารร้ายที่ชื่ออาจารย์ดำ เขาต้องใช้อาคมสุดท้าย เพื่อมาไถ่ถอนความผิดพลาดนี้ นายพงษ์ถ้าอย่างนั้น คุณต้องพิสูจน์ คุณต้องทำพิธีเรียกอาจารย์พีทกลับมาเดี๋ยวนี้ ถ้าอาจารย์พีทไม่กลับมา พวกคุณก็คือคนโกหก ป้าสมรได้ที เธอเดินไปริมหาด แล้วทำท่าทางเหมือนกำลังร่ายมนต์เรียกลูกเขยกลับมา โดยมีกะทิยืนมองด้วยความสับสนว่าจะเชื่อแม่หรือเชื่อสามีดี ป้าสมรร่ายมนต์ปลอมๆ โอม ลูกเขยจงมา พลังบุญจงร่วม จงปรากฏตัวพร้อมกับของมีค่าที่สุดที่แกมี เพื่อไถ่ถอนบุญก้อนนี้ ทันใดนั้น พีทก็วิ่งออกมาจากซุ้มร้านขายน้ำด้านหลัง แต่เขาไม่ได้ถือของมีค่า เขากลับถือแตงโมยักษ์ที่เหลือครึ่งลูก ที่ลูกค้าให้มาวิ่งมาด้วยความเร็วเต็มที่ พีทวิ่งตรงเข้ามาหาป้าสมรเพื่อเข้าร่วมแผนทันที พีทวิ่งเข้ามาพร้อมแตงโมครึ่งลูก ป้าสมรกะทิ นายพงษ์และทนายความตกอยู่ในความตื่นตะลึง พีทวิ่งเข้ามาหยุดตรงหน้าลูกค้าอย่างเหนื่อยหอบ และทิ้งตัวลงคุกเข่าอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของผู้เสียสละ พีทส่งเสียงคำรามด้วยอาคม แม่ครับ ลูกค้าครับ ผมมาแล้ว ผมต้องต่อสู้กับอาจารย์ดำที่ริษยาอาคมของพวกเรา เขาพยายามทำลายแตงโมแห่งบุญลูกนี้ แต่ผม ผมยอมสละพลังชีวิตทั้งหมด เพื่อรักษาแตงโมไว้ได้แค่ครึ่งเดียว ป้าสมรรีบเข้าร่วมผานทันที ลูกเขย แกมาทันเวลาพอดี ลูกค้าต้องการเงินคืนสองแสนบาท แกจะทำยังไง กะทิมองสามีและแม่สลับกันอย่างไม่เข้าใจ เธอรู้ว่าทั้งหมดคือการแสดง แต่ก็ต้องเงียบไว้ เพราะกำลังถูกลูกค้าจับตาดูอยู่ พีททำหน้าจริงจังที่สุด เงินสองแสนบาทไม่ใช่ปัญหาครับ แต่บุญที่คุณพงษ์เคยได้รับไปนั้น มันมีค่ามหาศาลกว่านั้น ผมจึงตัดสินใจแล้วว่า ผมจะใช้แตงโมครึ่งซีกนี้ เป็นการไถ่ถอนเงิน แตงโมนี้ไม่ใช่แตงโมธรรมดา มันคือแตงโมที่ได้รับพลังบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพิธีอุ้มแตงครั้งก่อน นายพงษ์ไม่พอใจ บ้าอะไรของคุณ แตงโมเน่าๆครึ่งซีกเนี่ยนะ จะมาไถ่ถอนเงินสองแสน พีทใช้ลูกเล่นทางจิตวิทยา คุณพงษ์คุณดูถูกพลังบุญไม่ได้ นี่คือแตงโมที่มีพลังชีวิตเหลืออยู่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ใครได้กินแตงโมครึ่งซีกนี้ จะได้รับพลังบุญเพิ่มขึ้นอีกห้าเท่า คุณต้องตัดสินใจ จะรับเงินที่อาจจะถูกผีควายสาปแช่ง หรือจะรับพลังบุญมหาศาลที่สามารถทำให้ภรรยาคุณท้องโตเป็นแฝดห้าได้ ทนายความเริ่มลังเล เพราะหลักฐานเรื่องอาคมมันจับต้องไม่ได้ แต่ข้อเสนอท้องแฝดห้ามันยั่วยวนใจเกินไป ทนายความกระซิบกับนายพงษ์คุณพงษ์ครับ เรื่องนี้ถ้าขึ้นศาลเราก็มีโอกาสแพ้เรื่องอาคมนะครับ แต่ถ้าเราได้แตงโมนี้ไปจริง มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงกับพลังบุญที่เขาอ้างมา นายพงษ์ตัดสินใจทันที เขาต้องการให้ภรรยาท้องโตมากกว่าเงินสองแสนบาท นายพงษ์ตกลง ผมจะรับแตงโมไทยถอนบุญครึ่งซีกนี้ไป แต่ผมขอให้อาจารย์พีคกับคุณสมรต้องทำพิธีกินแตงโมนี้ร่วมกับผม เพื่อพิสูจน์ว่ามันมีพลังบุญจริง พีทและป้าสมรถึงกับหน้าซีด แตงโมยักษ์ที่ถูกเร่งโตด้วยปุ๋ยเคมีลูกนี้จะมีพิษหรือก็ไม่มีใครรู้ แต่ทั้งคู่จำต้องยอมรับ ป้าสมรกลืนน้ำลาย ได้ พวกเราจะร่วมเสวยบุญกับคุณพงษ์เพื่อเป็นการยืนยันพลังของอาคม กะทิเห็นสามีกับแม่ยายกำลังเสี่ยงชีวิต เธอจึงตัดสินใจแทรกแผนทันที กะทิเดินไปหยิบแตงโมครึ่งซีกนั้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่ได้นะคะ พิธีกินแตงโมไถ่ถอนบุญนี้ต้องทำด้วยพลังบริสุทธิ์เท่านั้น ในเมื่อดิฉันเป็นผู้คุมกฎของอาคม ดิฉันจะต้องเป็นคนชิมบุญก่อนเป็นคนแรก เพื่อชำระล้างพลังของแตงโมให้บริสุทธิ์ที่สุด พี่พีทแม่ถอยไปค่ะ กะทิตัดสินใจชิมแตงโม เพื่อปกป้องสามีและแม่ยายจากแตงโมยักษ์ที่อาจมีพิษ กะทิจะรอดหรือไม่
การชิมบุญที่สั่นสะเทือน กะทิกัดแตงโมคำใหญ่ ด้วยสีหน้าเด็ดเดี่ยว ทุกคนต่างกลั้นหายใจรอว่าเธอจะเป็นอะไรหรือไม่ พีทกับป้าสมรยืนตัวเกร็ง เพราะไม่รู้ว่าแตงโมเร่งโตลูกนี้มีสารเคมีอะไรตกค้างอยู่บ้าง พีทกระซิบอย่างร้อนรนว่า แม่ครับมันมันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ผมแค่ใส่ปุ๋ยเร่งมากไปหน่อยนะครับ ป้าสมรกระซิบกลับอย่างกระวนกระวาย แม่ก็ไม่รู้ แตงโมมันโตผิดธรรมชาติขนาดนั้น แต่แกต้องทำใจ ถ้ากะทิเป็นอะไร เราจะอ้างว่าพลังบุญมันแรงเกินไปจนร่างกายรับไม่ไหว ทันใดนั้น กะทิก็ส่งเสียงร้องออกมา โอ้ย มัน มัน มันหวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานที่สุดเท่าที่หนูเคยกินมาเลย กะทิไม่ได้เป็นอะไร เธอแค่รู้สึกว่าแตงโมลูกนี้มีรสชาติอร่อยเหลือเชื่อ เธอหันไปยิ้มให้พีทกับป้าสมรอย่างภูมิใจ กะทิ พี่พีทแม่คะ พลังบุญของแตงโมลูกนี้มันบริสุทธิ์และทรงพลังจริงๆค่ะ หนูรู้สึกว่าร่างกายหนูมีพลังเต็มเปี่ยมเลยค่ะ ความผิดหวังของลูกค้านายพงษ์และทนายความมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจ พวกเขาคาดหวังว่าแตงโมจะมีลักษณะพิเศษบางอย่าง แต่สิ่งที่เห็นคือมันแค่อร่อยเท่านั้นนายพงษ์ผิดหวัง แค่หวานเหรอครับ อาจารย์พีทนี่มันแค่แตงโมธรรมดาที่อร่อยเฉยๆนี่ครับ ผมต้องการพลังบุญที่ทำให้ภรรยาผมท้องโตนะครับ ทนายความ ใช่ การกินแตงโมไม่ได้หมายถึงการไถ่ถอนเงินสองแสนนะครับ เราต้องการความรับผิดชอบ ป้าสมรเห็นโอกาสอีกครั้ง เมื่อทุกคนยอมรับว่าแตงโมอร่อยจริง และกะทิมีพลังงานล้นเหลือ ป้าสมรตัดสินใจใช้เล่ห์กลสวมรอยรับผิดชอบ ป้าสมรก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม คุณพงษ์คุณดูถูกพลังบุญของแตงโมไม่ได้ ในเมื่อพลังมันแรงเกินไป ฉันที่เป็นราชินีแห่งบุญจะขอรับผิดชอบเองค่ะ การรับผิดชอบที่คาดไม่ถึง ป้าสมรชี้ไปที่แตงโมที่เหลือทั้งหมด คุณพงษ์ฉันขอให้คุณนำแตงโมที่เหลือทั้งหมดนี้ กลับไปกินกับภรรยาคุณให้หมด กินให้หมดทั้งเปลือก แล้วพรุ่งนี้เช้า ถ้าท้องภรรยาคุณไม่โตตามกำหนด ฉันจะไปบัดสีให้คุณเห็นเอง นายพงษ์ตกตะลึง บัดสีอะไรครับ ป้าสมรฉันจะให้อาจารย์พีทลูกเขยฉันไปบัดสีรถไถนาของฉันเอง ฉันจะยอมทำลายทรัพย์สินแห่งบุญของฉัน เพื่อชดใช้ความผิดพลาดครั้งนี้ แต่ถ้าคุณปฏิเสธข้อเสนอนี้ นั่นแปลว่าคุณไม่เชื่อในพลังบุญ และฉันจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ป้าสมรใช้การทำลายทรัพย์สินเป็นไม้ตายในการบีบให้ลูกค้าต้องรับแตงโมที่เหลือไป การยอมจำนนของลูกค้า นายพงษ์มองหน้าทนายความ ทนายความส่ายหน้า เพราะไม่รู้จะดำเนินคดีกับการทำลายรถไถนาตัวเองได้อย่างไร และข้อเสนอท้องโตเป็นแฝดห้ายังคงหน้าเย้ายวนอยู่ดี นายพงษ์ถอนหายใจยาว ตกลง ผมจะรับแตงโมที่เหลือไป แต่คุณต้องรับผิดชอบคำพูดของคุณ ถ้าพรุ่งนี้ท้องเมียผมไม่โต พวกคุณเจอผมแน่ นายพงษ์และทนายความจำใจหอบแตงโมที่เหลือไป วิกฤตคำสารภาพและการเตรียมพร้อมรับมือ ฉากป้าสมรพีทกับกะทิ อยู่ตามลำพังบนชายหาด กะทิเดินเข้าไปหาป้าสมรอย่างเผชิญหน้า แม่คะ แตงโมไถ่ถอนบุญนี่มันอร่อยจริงๆค่ะ แต่หนูรู้แล้วว่า อาคมของแม่กับพี่พีทเป็นเรื่องโกหก สมุดบัญชีอยู่ในมือหนูแล้ว แม่จะอธิบายยังไงคะ ป้าสมรถึงกับหน้าซีดเผือด แต่ก็ตัดสินใจสารภาพออกมาทันที ใช่จ้ะลูก แม่ยอมรับมันคือการโกหกทั้งหมด แต่แม่ทำไปก็เพื่อปกป้องลูกเขยของแม่ พีทน่ะ เขาเป็นผู้ชายที่อ่อนแอ เขาไม่สามารถปกป้องตัวเองจากผู้หญิงที่เข้าหาเขาได้ แม่เลยต้องสร้างอาณาจักรบุญนี่ขึ้นมา เพื่อกันท่าผู้หญิงคนอื่นไม่ให้เข้าใกล้สามีของแกไงล่ะลูก ป้าสมรพลิกเกมให้ตัวเองเป็นแม่ผู้เสียสละปกป้องลูกเขย พีทถึงกับอ้าปากค้างกับคำสารภาพและเล่ห์กลใหม่ของแม่ยาย กะทิมองสามีและแม่สลับกันด้วยความสับสน
การตัดสินใจของกะทิ และภารกิจกู้ชีพแฟรนไชส์ ฉาก ชายหาดหัวหิน ป้าสมร พีทและกะทิ ป้าสมรกำลังรอคำตัดสินจากลูกสาว กะทิมองสมุดบัญชีลับสลับกับใบหน้าของป้าสมรที่ดูน่าสงสาร และพีทที่ยืนลุ้นอยู่ข้างๆ กะทิถอนหายใจยาว แม่คะ หนูไม่รู้ว่าหนูควรเชื่อสมุดบัญชีลับที่เขียนแผนการหลอกลวง หรือเชื่อคำสารภาพของแม่ที่บอกว่าทำไปเพื่อปกป้องลูกเขย ป้าสมรน้ำตาคลอ ลูก แม่ก็คือแม่ แม่รักแกกับไอ้พีทที่สุด สมุดบัญชีนั่นน่ะ แม่เขียนไว้เพื่อสร้างเรื่องราวให้มันดูศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพื่อโกงใคร เชื่อแม่เถอะนะลูก กะทิสบตากับพีท พีทส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออย่างสุดกำลังด้วยสายตา กะทิรู้ว่าเธอไม่สามารถทำลายชีวิตคู่และธุรกิจของสามีได้ เธอจึงตัดสินใจ กะทิปิดสมุดบัญชีลงอย่างเด็ดขาด ตกลงค่ะแม่ หนูจะเชื่อในความเป็นแม่ของแม่ แต่หนูจะให้โอกาสแม่แก้ตัวครั้งสุดท้าย พรุ่งนี้ถ้าท้องของภรรยาคุณพงษ์ไม่โตจริงตามที่พี่พีทพูด หนูจะเปิดโปงความจริงทั้งหมดต่อหน้าทุกคนเอง และหนูจะจัดการแฟรนไชส์นี้ด้วยมือของหนูเอง ป้าสมรดีใจสุดขีด ขอบใจมากนะลูก แม่สัญญาแม่จะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้แกต้องผิดหวัง พีทโล่งอกที่รอดตัวไปได้ แต่ก็เครียดหนักกว่าเดิม พีทกระซิบกับป้าสมร แม่ครับ แตงโมไถ่ถอนบุญ มันคือแค่แตงโมที่อร่อยเฉยๆ พรุ่งนี้ท้องลูกค้าไม่มีทางโตแน่นอน เราจะทำยังไงดีครับ ป้าสมรยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ต้องห่วงลูกเขย แม่มีอาคมลับที่จะใช้กู้ชีพแฟรนไชส์นี้ คืนนี้แหละ แกต้องทำพิธีสุดท้ายให้แม่ ค่ำคืนนั้น ป้าสมรวางแผนลับร่วมกับพีทอีกครั้ง ป้าสมรสั่งให้พีทไปทำภารกิจลับเพื่อกู้ชีพความเชื่อมั่นของลูกค้า ป้าสมรกระซิบแผน แกต้องแอบไปที่บ้านคุณพงษ์แล้วทำพิธีเสริมมงคลใต้เตียง แกต้องเอายันอุ้มแตงยักษ์ที่แม่เตรียมไว้ ไปซ่อนไว้ใต้เตียงนอนของสองผัวเมียคู่นั้น รับรองว่าพรุ่งนี้ท้องเมียเขาจะดูโตขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ พีทถึงกับผงะ ยันอุ้มแตงยักษ์คือหมอนอิงใบใหญ่ที่ป้าสมรปักยันปลอมๆไว้เต็มไปหมด การนำหมอนอิงไปซ่อนใต้เตียงอาจทำให้เกิดภาพลวงตาได้ พีท แม่ครับถ้าลูกค้าจับได้ว่าผมแอบเข้าไปใต้เตียงผมโดนฆ่าตายแน่ครับ ไม่ต้องห่วงแม่จะให้อาจารย์ดำที่แม่ส่งไปบำเพ็ญบุญเป็นคนล่อเป้าให้แกเอง คืนนี้แหละอาจารย์ดำจะปรากฏตัวที่หัวหินเพื่อทำลายอาคมของแกอีกครั้ง แกต้องใช้โอกาสนี้ไปทำพิธีลับ ป้าสมรได้ติดสินบนอาจารย์ดำล่วงหน้าให้มาทำฉากปะทะกลางดึกที่หัวหินเพื่อให้พีทมีโอกาสเข้าไปปฏิบัติการเสริมมงคลใต้เตียงได้
ปฏิบัติการเสริมมงคลใต้เตียง และการแสดงอันยิ่งใหญ่ กลางดึกคืนนั้น โรงแรมที่พักของนายพงษ์และนางนวลที่หัวหิน กะทิกำลังหลับอยู่ในห้องพักข้างๆพีท พีทแอบย่องออกมาจากห้องพักของตัวเองในโรงแรม เขาสวมชุดสีดำพร้อมกับยันอุ้มแตงยักษ์ที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อคลุม เขารู้สึกเหมือนกำลังปล้นธนาคาร ไม่ใช่การทำพิธี พีทกระซิบกับตัวเองว่า ถ้าเมียตื่นมาเห็นฉันในสภาพนี้ หรือลูกค้าจับได้ว่าฉันคลานอยู่ใต้เตียง ชีวิตฉันจบแน่ พีทคลานเข้าไปในห้องพักของนายพงษ์และนางนวลอย่างเงียบเชียบ เขารีบคลานเข้าไปใต้เตียงนอนของลูกค้าที่กำลังหลับไหล แล้ววางยันอุ้มแตงยักษ์ไว้ใต้ที่นอนให้ถูกตำแหน่งที่สุด เพื่อสร้างภาพลวงตาว่าท้องจะดูใหญ่ขึ้นเมื่อนอนลง ด้านนอกโรงแรม ตามแผนการที่วางไว้ อาจารย์ดำปรากฏตัวขึ้นกลางชายหาด เขาเริ่มร่ายมนต์ทำลายอาคม ด้วยเสียงอันดังและเอฟเฟกต์พลุไฟขนาดเล็กที่เตรียมมา อาจารย์ดำตะโกนก้องว่า ไอ้ลูกเขยปลอม ข้าจะทำลายอาคมอุ้มแตงของแก พลังแห่งความริษยา จงพุ่งทำลายแตงโมแห่งบุญ เสียงดังสนั่นทำให้กะทิที่กำลังหลับอยู่ ตื่นขึ้นมาทันที กะทิลุกพรวดพราด พี่พีทเสียงอะไรนะ พี่ไปไหนมา กะทิเห็นสามีไม่อยู่บนเตียง ก็รีบวิ่งออกจากห้องไปดูต้นตอของเสียงทันที ลุงชุ่ม พ่อตาที่มาเที่ยวด้วยก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ลุงชุ่มมองไปที่เสียง ผี ผีมาอาละวาดที่หัวหิน ไอ้พีทมันเอาอาคมบ้าๆมาใช้แถวนี้แน่ ภายในห้องลูกค้าในพงษ์ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงอาละวาดของอาจารย์ดำ ในพงษ์ตะโกนว่า เกิดอะไรขึ้น ใครมาทำลายอาคมของอาจารย์พีท พีทรีบคลานออกมาจากใต้เตียง แล้วทำท่าทางเหมือนเพิ่งทำพิธีเสร็จสิ้น พีทเด่นเฉียดเสียงว่าหอบหายใจ คุณพงษ์ผมมาช่วยไว้ทัน อาจารย์ดำกำลังใช้พลังมืดทำลายอาคมของภรรยาคุณ ผมต้องรีบทำพิธีผนึกพลังใต้เตียง เพื่อป้องกันการโจมตี กะทิวิ่งมาถึงหน้าห้องลูกค้าพอดี เธอเห็นสามีกำลังรีบออกมาจากห้องในสภาพเหงื่อท่วมตัว และเห็นอาจารย์ดำกำลังอาละวาดอยู่ กะทิเข้าใจผิดอีกขั้น พี่พีท พี่ต่อสู้กับอาจารย์ดำเพื่อปกป้องลูกค้าเหรอคะ หนูจะช่วยพี่เอง กะทิวิ่งไปหยิบรองเท้าแตะของเธอ แล้ววิ่งไปสมทบกับสามีทันที ป้าสมรที่อยู่โรงแรมอีกแห่ง เปิดโทรศัพท์อ่านข้อความที่พีทส่งมาเมื่อเช้า แล้วรีบตามมาที่เกิดเหตุ เธอเห็นกะทิกำลังถือรองเท้าแตะไปช่วยสามีต่อสู้กับอาจารย์ดำ ป้าสมรอุทานด้วยความตกใจ ตายจริง นี่มันสงครามอาคมฆ่าหมู่บ้านที่แท้จริง แม่ต้องออกโรงแล้ว
ชายหาดหน้าโรงแรมหัวหิน กลางดึก อาจารย์ดำกำลังร่ายอาคมปลอมๆ กะทิกำลังวิ่งถือรองเท้าแตะ และป้าสมรเพิ่งมาถึง ป้าสมรวิ่งเข้ามาถึงสนามรบอย่างรวดเร็ว เธอเห็นกะทิกำลังจะใช้รองเท้าแตะฟาดอาจารย์ดำ และพีทกำลังทำท่าทางเหมือนกำลังใช้พลังอาคม สกัดกั้นการต่อสู้ ป้าสมรตะโกนก้อง หยุดเดี๋ยวนี้ อาจารย์ดำ กะทิ หยุดทำลายอาณาจักรบุญ อาจารย์ดำเห็นป้าสมรมาถึงก็รีบหยุดทันที เขารู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะเปิดโปงความจริง อาจารย์ดำชี้ไปที่พีท ท่านราชินี ดูไอ้ลูกเขยแกสิ มันไม่ได้มีอาคมจริง มันแค่แอบเข้าไปซ่อมใต้เตียงลูกค้า มันโกหก กะทิ มองไปที่พีทด้วยความสับสน แต่คำพูดของอาจารย์ดำก็ถูกเบี่ยงเบนความสนใจด้วยปาฏิหาริย์ยามเช้า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนฟ้าเริ่มสาง นายพงษ์ลูกค้าและนางนวลภรรยาตื่นขึ้นมา พวกเขาออกมาจากห้องพักด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความยินดี นายพงษ์ตะโกนอย่างตื่นเต้น อาจารย์พีทอาจารย์สมรปาฏิหาริย์จริงๆครับ ภรรยาผมท้องโตขึ้นมากแล้วครับ ทุกคนมองไปที่นางนวลท้องของเธอดูใหญ่และกลมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แน่นอนว่าเป็นผลมาจากยันอุ้มแตงยักษ์ที่พีทแอบยัดไว้ใต้ที่นอน ป้าสมรยิ้มอย่างมาดามผู้มีชัย เห็นไหมคะ อาจารย์ดำ นี่แหละคืออาคมอุ้มแตงของแท้ ลูกเขยฉันทำสำเร็จแล้ว อาจารย์ดำยอมจำนนทันที เขาพ่ายแพ้ต่อปาฏิหาริย์ที่เขาไม่เข้าใจ อาจารย์ดำ ข้า ข้ายอมแพ้แล้ว ท่านราชินีแห่งบุญ อาคมของท่านช่างล้ำลึก ข้าขอยอมรับความพ่ายแพ้ อาจารย์ดำคุกเข่าลงต่อหน้าป้าสมรและเดินจากไปอย่างหมดอาลัย ลุงชุ่ม พ่อตาที่เพิ่งมาถึงก็เห็นฉากนี้พอดี เขาศรัทธาในลูกเขยจนหมดใจ ลุงชุ่ม ไอ้พีท แกมันของจริง แกคือหมออาคมของตระกูลเรา
กะทิเปิดโปงความลับ แต่สถานการณ์ไม่เป็นใจ กะทิที่เห็นว่าทุกคนกำลังเข้าใจผิดไปหมด ก็รู้ว่าถึงเวลาต้องเปิดเผยความจริงแล้ว เธอเดินเข้าไปหาพีทด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวังอย่างแท้จริง กะทิ พี่พีทหนูรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว หนูเห็นสมุดบัญชีลับของแม่ พี่ไม่ได้มีอาคมจริง ทั้งหมดคือการแสดง หนูทนการโกหกที่มาพร้อมกับผู้หญิงคนอื่นไม่ได้แล้ว พีทน้ำตาคลอเบ้า ที่รัก ฟังพี่ก่อน พี่ทำไปเพื่อ เพื่อ กะทิ ไม่ต้องพูดแล้วค่ะพี่ หนูขอให้พี่เลือก พี่จะเลือกแฟรนไชส์อาคมปลอมของแม่ หรือจะเลือกความรักของเรา พีทตัดสินใจทันที พีทพี่เลือก พี่เลือกกะทิ พี่ขอลาออกจากแฟรนไชส์ลูกเขยแก้บนเดียวนี้ครับ ป้าสมรสูญเสียทั้งลูกเขยและบุรกิจ ป้าสมรตกตะลึง เธอสูญเสียเครื่องมือทำเงินที่สำคัญที่สุดไปแล้ว ป้าสมรตะโกนอย่างสิ้นหวัง ไม่นะไอ้พีทถ้าแกเลิก อาณาจักรบุญของแม่ก็จบสิ้น แต่แล้วนายพงษ์ลูกค้าที่ท้องภรรยาโตขึ้น ก็เดินเข้ามาหาป้าสมร นายพงษ์ยื่นเงินก้อนใหญ่ให้ คุณสมรขอบคุณมากครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะขอให้ภรรยาคุณมาเป็นอาจารย์แทนอาจารย์พีทผมเห็นแล้วว่าคุณคือราชินีแห่งบุญตัวจริง ภรรยาผมอยากได้วิชาอุ้มแตงของคุณไปใช้ต่อ ผมจะลงทุนให้คุณตั้งสำนักแม่มดแห่งหัวหิน ป้าสมรมองดูเงินก้อนใหญ่ และโอกาสในการสร้างอาณาจักรบุญใหม่บนชายหาด เธอหันไปยิ้มให้ลูกสาวและลูกเขยอย่างภูมิใจ ป้าสมรได้เลยค่ะคุณพงษ์ฉันรับข้อเสนอ แม่ขอให้แกทั้งสองคนมีความสุขนะ ส่วนแม่แม่จะสร้างอาณาจักรบุญใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเอง